ถึงเวลาตุนเงินสำรองไว้ใช้ยามฉุกเฉินค่ะ มนุษย์เงินเดือนต้องมีอย่างน้อย 6 เดือน ฟรีแลนซ์ต้องมีอย่างน้อย 12 เดือนขึ้นไปถึงจะรอด ในยุคที่เศรษฐกิจไทยกำลังเผชิญกับความเสี่ยงและความท้าทายมากขึ้น รายได้เท่าเดิม แต่ค่าใช้จ่ายและข้าวของนั้นแพงขึ้น หนี้เพิ่มสูงขึ้น เศรษฐกิจโลกถูกเขย่าจากสงครามการค้า ถึงเวลากระชับพื้นที่การใช้จ่าย ตุนเงินสำรองไว้ใช้ยามฉุกเฉินให้มากขึ้น กระจายความเสี่ยงในการลงทุน หาช่องทางในการเพิ่มรายได้ Money Trick กับอิงโคจพันธ์จะมาเล่าให้ฟังค่ะ PPTV Wealth มีโอกาสได้ไปงานของสมาคมนักวางแผนทางการเงินมาค่ะ มีข้อมูลหลายข้อมูลที่น่าสนใจ โดยเฉพาะสถานการณ์เศรษฐกิจที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ ทำให้หันมาโฟกัสเรื่องของการวางแผนทางการเงินมากขึ้น เรามีบทเรียนนะคะ จากช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมา ในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิด -19 ทำให้ต้องหันกลับมาดูเรื่องของการสำรองเงินเผื่อไว้ใช้ในยามฉุกเฉินมากขึ้น ตามหลักการแล้วมนุษย์เงินเดือนนะคะ ควรมีเงินสำรองฉุกเฉินไว้อย่างน้อย 6 เดือนขึ้นไปค่ะ ขณะที่กลุ่มฟรีแลนซ์นะคะ ควรมีอย่างน้อย 12 เดือนขึ้นไป ซึ่งแตกต่างจากช่วงก่อนหน้านี้ค่ะ ที่แนะนำว่าควรมีเงินสำรองเพียง 3-6 เดือนเท่านั้นก็เพียงพอแล้ว แต่ว่าณปัจจุบันนี้ค่ะ ด้วยสภาพเศรษฐกิจต่างๆ และความท้าทายที่เกิดขึ้น 3-6 เดือนอาจจะไม่เพียงพอ
แล้วเงินที่เป็นเงินสำรองฉุกเฉินรองรับสถานการณ์ที่มันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตไม่ว่าจะได้รับผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจ แล้วมันกระทบมาถึงหน้าที่การงานของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นผลกระทบที่มาจากภัยธรรมชาติแผ่นดินไหวน้ำท่วม เหล่านี้มันต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินเดิมทีเนี่ยทางสมาคมเนี่ยเรามีหลักสูตรนะครับแล้วก็ให้ความรู้กับภาคประชาชนเนี่ยอย่างต่ำๆเนี่ยควรจะมีเงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยให้เพียงพอต่อการใช้จ่ายเนี่ย 3-6 เดือนปัจจุบันนี้ไม่พอแล้วครับ นะสถานการณ์ปัจจุบันนี้คือขั้นต่ำต้อง6เดือน ถ้ามี โรคระบาดใหม่แพร่เข้ามาเนี่ยการสำรองเงิน6เดือนไม่พอ กลุ่มที่อยู่ทางธุรกิจทางด้านโรงแรมด้านอาหารเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยก็ต้องยกระดับไปเป็น12เดือนกลุ่มอาชีพที่เป็นอาชีพอิสระที่ไม่ได้มีรายได้ประจำก็ต้องขึ้นไป12เดือน พนักงานที่เป็นอาชีพประจำนะครับอย่างต่ำๆคุณต้องสำรอง6
เพราะถ้าเราย้อนดูเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นล่าสุดค่ะคือเหตุการณ์แผ่นดินไหวไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยจนส่งผลทำให้ที่อยู่อาศัยหลายแห่งนั้นเกิดความเสียหายแต่ว่าเหตุการณ์นี้ค่ะทำให้หลายคนเริ่มหันมาสนใจเกี่ยวกับการทำประกันวินาศภัยที่อยู่อาศัยทั้งบ้านแล้วก็คอนโดโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะคนที่ผ่อนบ้านคอนโดหมดแล้วต้องกลับไปดูค่ะว่าเราได้ทำประกันวินาศภัยไว้แล้วหรือไม่ขณะคนที่ยังผ่อนไม่หมดนะคะก็ต้องสอบถามกับทางธนาคารหรือว่าตรวจสอบข้อมูลดูอีกครั้งค่ะว่าครอบคลุมถึงการทำประกันวินาศภัยหรือเปล่าที่สำคัญถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเราทำประกันไว้แล้วก็ต้องไปดูอีกว่าครอบคลุมถึงภัยพิบัติหรือว่าแผ่นดินไหวหรือไม่ค่ะนอกจากนี้นะคะเรายังเห็นถึงความจำเป็นของการทำประกันชีวิตมากขึ้นด้วยค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นเสาหลักหรือว่าคนที่หารายได้หลักของครอบครัว ส่วนในภาพใหญ่นะคะซึ่งเป็นความเสี่ยงของเศรษฐกิจมหภาคจากสงครามการค้าจากนโยบายภาษีตอบโต้ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะส่งผลทำให้ตลาดหุ้นตลาดตราสารหนี้นั้นมีความผันผวนมากยิ่งขึ้นนักลงทุนหลายคนต้องหันมาจัดการพอร์ตการลงทุนมีการกระจายความเสี่ยงในเรื่องของการลงทุนมากขึ้นค่ะสมาคมนักวางแผนการเงินไทยนะคะแนะนำให้กระจายพอร์ตการลงทุนไปยังสินทรัพย์ที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นและแนะนำว่าให้น้ำหนักกับสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำที่สำคัญค่ะแนะนำให้เก็บเงินสดมากขึ้น
เริ่มลงมือทันทีนะครับเริ่มตั้งการ์ดสูงนะครับเริ่มรัดเข็มขัดลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นรายจ่ายไหนที่ยังจำเป็นที่ต้องใช้อยู่ต้องใช้ครับนะครับเพราะเรายังมีชีวิตที่จะต้องก้าวเดินต่อไปนะครับแต่รายจ่ายตรงไหนที่ไม่จำเป็นเนี่ยผมขอให้ลดละแล้วก็เลิกนะครับเพื่อเราต้องสร้างเงินออมขึ้นมานะครับในการที่จะสร้างความฝันไปสู่เป้าหมายทางด้านการเงินเนี่ยทางด้านอื่นๆนะครับ นอกเหนือจากการที่พยายามที่จะลดรายจ่ายลงเนี่ยก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยฝึกทักษะเพิ่มขึ้น นะครับไม่ว่าจะอยู่ภาคอาชีพไหนก็ตามการฝึกทักษะมากขึ้นเนี่ยมันเป็นทางเลือกในการที่เราจะมีรายได้ก้อนที่2ก้อนที่3ก้อนที่4เพื่อมาสร้างความสมดุลให้กับความไม่แน่นอนของรายได้ในอนาคตท่านใดที่ทำงานอยู่ มีอาชีพประจำอยู่ไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำหรือเป็นอาชีพอิสระกอดอาชีพเราให้แน่น
แล้วถ้าต้องการกระจายการลงทุนหรือว่าเพิ่มช่องทางการลงทุนที่หลากหลายมากขึ้นควรทำแบบไหน สมาคมวางแผนทางการเงินไทยนะคะเขาแนะนำว่าในช่วงกลางปีค่ะถือเป็นโอกาสของการกลับไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะกระจายการลงทุนไปยังต่างประเทศให้มากขึ้นด้วย เพื่อจัดพอร์ตให้สอดคล้องและเหมาะสมกับการรับมือความเสี่ยงของตัวเองค่ะ
คนที่รับความเสี่ยงได้สูงอย่างน้อยต้องลดสินทรัพย์เสี่ยงสูงลงอย่างต่ำเนี่ย 10-20% จากเดิมเคยแบบลงทุนแบบ 70% ขึ้นไปอยู่ในสินทรัพย์เสี่ยงสูงเนี่ยเราต้องทอนลงมาเหลือ 60 เหลือ 50 แล้วก็อยู่ในสินทรัพย์ที่เราเรียกว่าเป็นใกล้เคียงกับเงินสดไม่ว่าจะเป็นตราสารที่อยู่ในตลาดเงิน แต่ถ้าพูดในเชิงของกองทุนเนี่ยก็คือมาพักไว้ที่กองทุนตลาดเงินกองทุนตราสารหนี้ระยะสั้นเนี่ยไว้ก่อน ไว้เพื่ออะไรรอสถานการณ์คลี่คลายให้มันเห็นภาพก่อนว่าทิศทางจะไปทางไหนแล้วค่อยจัดสรรสินทรัพย์สมัย นะครับอันนี้เป็นสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้สูงและสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้ระดับกลางๆอย่างเงี้ยครับท่านก็ควรจะปรับระดับการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงที่เคยอยู่ประมาณสัก 50% อย่างเงี้ยลงมาเหลือสัก 40 หรือ 30นะต้องลง 10-20 นะครับแล้วแต่เป้าหมายของเราแล้วแต่ระยะเวลาการลงทุนของเราว่ามันยังไปตอบโจทย์เราได้ไหมไม่ได้แปลว่าเป็น solution ตายตัวว่าต้องลงเท่านั้นเท่านี้ นะครับแล้วก็สำหรับท่านที่รับความเสี่ยงได้ต่ำก็ต้องปรับลดเดิมทีอาจจะเคยลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยง30อาจจะต้องลงเหลือ20หรือ10หรือลงเหลือ5สำหรับบางท่านหรือบางท่านที่เป็น นักลงทุนที่ conservative มากๆเนี่ยก็ต้องอยู่ในสินทรัพย์ปลอดภัย
แต่ว่าถ้าเกิดว่าหันมาโฟกัสที่ตลาดหุ้นไทยนะคะจะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นมีการปรับตัวลดลงค่อนข้างโหดเลยทีเดียวโดยปรับลดลงไปอยู่ที่ 1,100 ถึง 1,200 จุดแต่ถือว่าเป็น valuation ที่น่าสนใจค่ะเพราะว่าความผันผวนและการปรับลดลงของตลาดหุ้นไทยนั้นเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับตลาดหุ้นทั่วโลกแต่สิ่งที่เราต้องจับตาก็คือการเจรจาทางการค้าระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกาซึ่งเราโดนภาษีตอบโต้ค่อนข้างสูงค่ะก็คือ 36% รวมถึงความชัดเจนของกองทุนไทย ESGX ซึ่งจะมีความชัดเจนในอีก 2 เดือนข้างหน้าซึ่งเป็นกองทุนนะคะที่ย่อมาจาก LTF เดิมเป็นส่วนใหญ่ตรงนี้เองค่ะก็อาจทำให้ตลาดหุ้นไทยนั้นยังมีเสน่ห์อยู่แต่ที่สำคัญควรกระจายการลงทุนไปยังตลาดหุ้นต่างประเทศด้วย ส่วนการลงทุนในทองคำสมาคมนักวางแผนทางการเงินไทยนะคะแนะนำว่าตอนนี้ทองคำถือเป็นสินทรัพย์เสี่ยงค่ะเพราะว่ามีความผันผวนแทบจะทุกวันราคาปรับขึ้นลงแทบจะทุกวันเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคนที่มีทองคำอยู่ในพอร์ตการลงทุนควรจัดการหรือว่าบริหารพอร์ตให้มีอยู่ไม่เกิน 5% ขณะที่คนที่ไม่เคยลงทุนทองคำมาก่อนเลย ถ้าจะลงทุนก็ควรมีไม่เกิน 5% ของพอร์ตการลงทุน โดยเขาแนะนำว่าให้เน้นการลงทุนแบบ DCA นะคะ หรือว่าการลงทุนแบบเท่าๆกันในทุกๆงวด ขณะที่นักลงทุนกองทุนนะคะ ทองคำก็ยังถือว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยอยู่ค่ะ ปัจจุบันคนไทยยังเข้าใจผิดนะคะว่าการวางแผนทางการเงินเป็นเรื่องของคนรวยเท่านั้น แต่จริงๆแล้วการวางแผนทางการเงินถือเป็นเรื่องสำคัญของทุกๆคน จากสถิติพบว่าคนไทยวางแผนทางการเงินไม่ถึง 3% แต่ว่าท่ามกลางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นความท้าทายความเสี่ยงจากทั้งเศรษฐกิจภายในประเทศและเศรษฐกิจโลก ตอนนี้เราอาจจะต้องหันมาดูแลและวางแผนทางการเงินมากขึ้น โดยเฉพาะการเก็บเงินสำรองฉุกเฉิน เพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต กระชับพื้นที่การใช้จ่ายมากขึ้น ดูแลสินทรัพย์ กระจายการลงทุน และเพิ่มรายได้มากขึ้น ตรงนี้เองค่ะ ทำให้เราสามารถเตรียมตัวและพร้อมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ ถ้าชื่นชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ทุกๆช่องทางของ PPTV Wealth ด้วยนะคะ